พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ทุกคนไม่รู้เลย เห็นหนอไปเห็นกิเลสของเขา เอาอันนี้มาพูดกันเหรอแล้วก็ไปเอาโน่นตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาพูดกันเหรอ คนที่ดีมีปัญญาเขาจะพูดปัจจุบัน เอาปัจจุบันมาพูดกัน เอากระดูกมาพูดทำไมนี่คิดหนอ คิดด้วยปัญญา ไม่อยากคิดน้องคิดน้องหนอแล้วก็ผ่านไปเห็นหนอเห็นด้วยจิต โยมจึงทำมากี่ร้อยปีก็ไม่ได้ ไม่ได้ผลเลย คิดหนอหายใจยาวๆดูที่มันจะหาย แต่ท่านสาธุชนทั้งหลายหายใจจมูกถึงจะเดินให้ยาว หายใจยาวๆให้ลึกๆแล้วกำหนดตั้งสติไว้จุดศูนย์กลางแห่งลิ้นปี่ โกรธหนอ หลับตานะไม่ใช่หลุด โกรธหนอ หายใจเข้าออกให้ยาวๆปากลงไปลึกโกรธหนอ ปัญญาจะบอกทันที ถ้ามีสมาธิปัญญาจะออกมาบอกว่าไปโกรธเขาทำไม เขามีอะไรกับเราจึงโกรธ ไอ้สติตัวนี้มันไปเน้นหาข้อเหตุผล ไปบอกสัมปชัญญะว่ารู้ด้วยปัญญาอย่าไปรู้กิเลสของเขา เลยก็เราโกรธถึง พอสติครบวงจรแล้ว เราจะสงสารเขา จะมีเมตตาต่อความโกรธ มีเมตตาก็โกรธได้ไหม โกรธได้ไม่ได้เลยนี่ตรงนี้ขอฝากมาปฏิบัติทุกคน พูดเนี่ยฟังหน่อยได้ไหม บางคนพูดไม่ฟัง ไม่ฟังเลยโกรธนะโกรธนะเลยโกรธใหญ่เลย โกรธเสียหนอโกรธเสียหนอเลยเสียมาเตะเสียหนอ เสียใจ เอาโกรธเข้ามาอัดเข้าโกรธอัดเข้าไว้เลยอกแตกตาย ระวังนะอกแตก ใครมีมั้งเรื่องอะไรอกแตกตายนี้
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง